สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนักข่าวอินดี้นะครับวันนี้ก็มีข่าวสารนะครับมาอัปเดตให้ฟังนะฮะก็ตอนนี้นะฮะสาวๆ BLACKPINK คอนเฟิร์มในลิสต์ศิลปินที่จะสตรีมแล้วนะครับสำหรับ Coachella สัปดาห์ที่ 2สาวๆเนี่ยจะขึ้นแสดงในวันพรุ่งนี้เวลา 10 โมงตามเวลาไทยนะที่ stage Sahara Tent เหมือนเดิม มารอเชียร์สาวๆกันได้นะครับ การนี้ก็เป็นจากทางเพจ K-pop Family Thailand นะครับก็ได้โพสต์ในกลุ่ม Blackpink 100% นะครับท่านผู้ชม ก็เขายังดอกจันไว้อีกนะครับว่า จากของสัปดาห์ที่แล้วสาวๆขึ้นแสดงในเวลา 10 โมงแต่ว่าในไลฟ์สดจะเริ่มช้ากว่าจริง 30 นาทีดังนั้นไลฟ์ของสาวๆในครั้งนี้ก็น่าจะเริ่มประมาณ 10 โมง 30 นาที ก็เป็นแค่การคาดการณ์เฉยๆนะครับ เขายังได้แปะลิงก์ stream เอาไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ stream ไว้ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็อยากจะให้มารอตั้งแต่ 10 โมงเลยนะมาก่อน 10 โมงเลยเพราะว่าบางทีเขาอาจจะไลฟ์สดก่อนก็ได้นะ โอเคครับท่านผู้ชมถ้ายังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆเลยขอบคุณข้อมูลจากกลุ่ม Blackpink 100% ขอบคุณข้อมูลจากเพจ K-pop Family Thailand ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป ลิงก์ที่มาก็จะอยู่ในรายละเอียดนะครับขออนุญาตด้วยเด้อ งั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องของนักข่าวอินดี้ด้วยนะครับลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามครับ